อันนี้เป็นแคมเบอร์นะครับ ตัวแก้แรงดีดของ Revo ด้านหลังนะครับ อันนี้ชุดนี้จะประกอบไปด้วยขานะ ตัวขาเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีแหวนรองหัวน็อตเบอร์ยี่สิบสี่ แล้วจะมีปลอกบูท นะครับ เราก็แกะออกมาเนาะ แกะออกมา ปลอกบูทนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ตรงกลางของน็อตตัวล่างตัวนี้ นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราถอดตรงนี้ อ่ะขั้นแรกนะครับถอดน็อตตัวนี้ออกมาก่อนเนาะเบอร์สิบเจ็ด แล้วก็หาไขควงหรือเหล็กงัดยางนะครับงัด เวลางัดระวังดีๆนะครับระวังพวกสาย เอ บี เอส นะอย่าไปงัดโดนนะครับ พอออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีลูกยางเนาะ ถ้าเป็นโช้คเดิมเนี่ยจะเป็นลูกยางประกบอย่างนี้ นะฮะประกบอย่างนี้ นะแล้วก็เอาอันนี้ใส่ ปลอกบูทตัวนี้จะมีให้ไปนะครับ เอาจระบีหล่อ จระบีหล่อตรงกลางตรงนี้ ใส่เข้าไปชึบ เนาะใส่ที่หูโช้คนี้เนาะ โอเคจะอยู่แค่นี้เนาะชัดไหมเอ่ย ชัดไหม โอเคนะ พอเสร็จแล้วครับเราจาระบีถ้าถ้าไม่มีจาระบีเหลวอย่างนี้นะ ก็จาระบีครับ ชโลมตรงนี้ ชโลมตรงนี้ก่อน แล้วก็ใส่ขาตรงนี้เข้าไปนะครับ นะครับให้รูมันตรงเนาะ ให้รูมันตรงอยู่อย่างนี้ เสร็จแล้วเราจะเอาน็อตตัวนี้นะครับอย่าลืมแหวนนี้แปะนะ แหวนนี้แปะนี้รองไว้หัวนี้ข้างนึงนะครับนี่เห็นไหมเอ่ยใส่เข้าไป ชึบ นะครับหัวนี้อยู่อย่างนี้นะ อีกหัวหนึ่งนะครับไอ้แปะนี้รอง แหวนปิง นะครับ แล้วก็หัวน็อตตัวเมียเบอร์ยี่สิบสี่ ก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วนะครับเราจะระบีนะครับหล่อตรงแกนตรงนี้ นะครับแกนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็แกนนี้ เพื่อเวลาใส่มันจะได้ใส่ง่าย นะครับ โอเคน็อตขึ้นไป อึ๊บ แล้วใส่น็อตเบอร์สิบเจ็ด เสร็จปุ๊บเราปิดตรงนี้ก่อน เราขันน็อตเบอร์สิบเจ็ดก่อนนะ พอน็อตเบอร์สิบเจ็ดตัวนี้แน่นปุ๊บเราค่อยมาขันเบอร์ยี่สิบสี่ตัวนี้ โอเค ขันเบอร์ยี่สิบสี่เสร็จถ้าเราไม่มีลูกบล็อกหรือเครื่องมือเนี่ยให้ใช้ประแจนะครับ ใช้ประแจขันน้อยอีกตัวจากข้างนี้ เบอร์ยี่สิบสี่ตัวจากข้างนี้ นะครับ แต่ถ้า มีเครื่องมือก็โอเค สุดท้ายปุ๊บล็อกแน่น นะครับ ลักษณะแบบนี้จะขึ้นห้อยก็ได้นะครับหรือจะเป็นลักษณะแท่นแท่นแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรวจน็อต นี่ครับเสร็จแล้ว แค่นี้ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับแบบนี้เหมือนกัน ข้างนี้เหมือนกันครับถอดน็อตเบอร์สิบเจ็ดก่อน สิบเจ็ดตัวล่างเนาะ แล้วก็ถอดงัดนี้ออกมา ชึบนี่เป็นลักษณะนี้ ถ้านอนทำก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าลำบากมากเหมือนเดิมครับจระบีฉีดเข้าไป เป็นการหล่อลื่น อ่านี่ครับแกะแคมเบอร์ออกมา ชึบ โอเคแล้วเอาปลอกตัวนี้นะครับปลอกตัวนี้ใส่เข้าไปตรงลูกยางนะ นี่นะครับ ไหน ใส่เข้าไปปึ๊บ นะครับแค่นี้ เสร็จแล้วจระบีรอ สองข้างเลย เวลาที่ใส่เข้ากับ ตัวง่ามตัวนี้ฮะ มันจะใส่ง่ายเนาะ โอเค ให้น็อตตัวผู้อยู่ด้านนอกนะครับน็อตตัวผู้อยู่ด้านนอกอย่างนี้ นะครับ เหตุผลคือเวลาเราขันเนี่ยเราจะขันแน่นจากฝั่งตัวเมียนะ ถ้าไว้ด้านในมันจะขันง่ายกว่านะจะมีพื้นที่เยอะกว่านะครับ อ่าโอเคใส่คุมไว้งี้ก่อนนะครับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ต่อตรงนี้ ยกใส่เหมือนเดิมครับเหมือนข้างนู้น ชึบ ขันเบอร์สิบเจ็ดก่อนครับ เสร็จแล้วตามด้วยยี่สิบ ตัวแน่นๆซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ทั้งเบอร์สิบเจ็ดและเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ โอเคเรียบร้อยครับเสร็จแล้ว ใส่แคมเบอร์